เนี่ยวัดชัยมงคลถึงละ
ในบ้านเลขที่แถวนี้มันทำชัดเจนดีนะ
เฮ้ยเดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยตรงไปทางนี้ใช่ไหม
ใช่ เราต้องมาจากทางนู้นจากทางนู้น
ต่อซ้ายตลอดอ่ะ
บ้านนี้สวยไหม
แล้วน้ำมันไหลขึ้นที่สูงได้ไง
มันไม่ได้สูงหรอกมันต่ำไงแต่ว่ามันฝืนกับ
ฝืนกับที่เราขึ้นนะ
ใช่
กำลังใจ เป็นอะไรที่เข้าใจ
เพราะว่าเรามองดูว่าเราไต่ขึ้นสูงขึ้น
ก็เลยอยาก
มันลื่นๆ
ลื่นๆแต่มันไม่ยันร่องล้อไม่เหมือนดินเหนียว แต่รถดีๆกิ่งไม้เยอะ
หากเธอเข้าใจชีวิตน้อง
รถกด
มันเป็นโรคกระเพาะด้วยเหรอ
สายชนวนครับได้ไปถูกกับบุหรี่ที่เขาจุดไว้ก็ทำให้เกิดระเบิดขึ้นมานะครับนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังไปพบบัตรสมาชิกนปชไปพบระเบิดชุดกาดพร้อมอาวุธมีดดาบแต่ว่ามารดาของนายวิชัยอ้างว่า
หลังจากวันนั้นที่เราเทเสา ตอม่อต้นแรกตอนนี้ก็ จนมาถึงวันนี้ก็ได้สร้างเสาขึ้นมาแล้วครับ
เดี๋ยวต้องไปดูรูปสเก็ตเขา
อ๋อเป็นเหมือนลาน
เป็นเหมือนที่มสท ใช่เจดีย์แบบมสท
เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับก็จะเริ่มทำพิธี เทคาน ซึ่งคาดว่าพรุ่งนี้ก็คงใช้ปูนประมาณร้อยกว่าลูก
ไม่มีแดดเลย
บรรยากาศโดยรอบ ของช่วงเวลานี้
เร็วเว้ย
บรรยายด้วยดิ
เฮ้ย หลุมที่อยู่อยู่นะติดกันนั่นนะ
เลือกหลุมไหน
อ่า
เฮ้ยวันนั้นเราเทหลุมหนึ่งหรือสองหลุมวะ
อ่า
เราเทสองหลุมหรือหลุมหนึ่งหลุมหรือหลุม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่จวบสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นึกว่ามาดึก นี่ผมยังอุตส่าห์ดึงดึงไว้นะเนี่ยนะยังไม่เนี่ยนะ
เฮ้ยมีคนยึดอ่ะยึดโทรทัศน์
เอ้าเจอถั่วแล้ว เอาครับ
วันวันรัดไวรัสฆ่าไวรัสเลยนะ
แม่หน่องทำครอบครัวเว้ย กลับไปให้ลูกดูนะเนี่ย
แค่ขยับเฉย
นอกจากป้าจะทำ ก่อสร้างแล้วป้ายังทำกับข้าวเก่งด้วย
เดี๋ยวมีขนมจีนอีก ก็เนี่ยกลางวันก็จะมีผัดซีอิ๊วกับขนมจีนไง หกสิบกิโลเฉลี่ยคนละครึ่งกิโล
ก็สะพายบาตรไม่ได้อุ้ม
ขอละครั้งสามลา ให้โยมอีกเคาะมา เคาะเดี๋ยวชาติเคาะเลยชาติ อาจารย์เคาะดีกว่าครับ
สามเต็งสามเต็งดังๆชาวบ้านจะได้รู้
เจอเลยเจอเลย เอ้า ดังๆเลย แล้วไปโค้งขึ้นมาได้ไหมฝั่งนั้นไม่ขึ้น แล้วอย่างวัดอยู่บนยอดเขานี่มันก็ กระดิ่งแจมแจมหากระดิ่ง
ครับ อ่าเดี๋ยว อ่า
แล้วสิบสองโวลต์เลยชาร์จเลยเนี่ยมันเข้าไหมเข้าเครื่องอะไรพวกนี้ไหม
ไม่ไปต้องใส่หน้าอีกแล้ว ใส่หน้า
มันเรียบจริงๆมันก็ชาร์จไม่เข้านะมันจะต้อง จะต้องไม่ค่อยเรียบนะ เป็น ดี ซี แต่ว่าไม่ค่อยเรียบ ก็ของได้โอ้โหคนนี้
เฮ้ยอย่างนี้เขาเสียค่าไฟไหมติเล็ก เนี่ย
ไฟเราเลย
เอาเหรอเอาไฟ
ไฟวัด
ที่วัด
หน้าฝนใช้ได้ หน้านี้ปิดชั่วคราว
ตอนนี้น้ำหมด
น้ำหมด วัดนี้ก็ยังแย่เลย
ตกคืนนี้
พี่
ไม่ว่าตกอยู่ในแก่ใช่หมด
เมื่อคืนพี่นอนนี่เหรอ
ครับ
พี่เรื่องฮวงจุ้ยดีมาก สุดยอดเลย
แล้วผ้าห่มอะไรมีเปล่า
เรื่องได้สวยสุดเลยนะ
ผ้าห่มก็พอมีกันเนาะ ถ้ามาถ้ามา
เมื่อคืนที่มี
ถ้ามาคืนครั้งนี้ผมเดี๋ยวนี้ผมจะเชิญ
แมวมาเคาะข้างๆนี่อะไรคนนี้นะเนี่ยนะคน พวกกลัวนอน นอนอยู่ติดฐานพระ มาแล้วอร่อย พ่อครัวเป็นแค่องค์ประกอบ
ด้วยต้องมีสองอย่าง
ของของดีถ้าครอบครัวไม่ดีก็ยิ่งไม่ดีนะจะทำไม่ได้ต้องดียิ่งขึ้น
ใช่
พ่อครัวเป็นองค์ประกอบไงถ้าวัตถุดิบดีใช่ไหม
วางเลยวางเลย
ดียิ่งขึ้น
คุณอิสราครับ ผมเห็นคุณชอบนั่งปีกวิเวกอยู่คนเดียวทุกที่
เราเทเสาแล้วนั้นใช่ไหม วันนี้ก็มาเทเสา
มาจำไว้แล้วต้องทำให้เสร็จ
จะห้าม ห้าม
ชอบกินทุเรียนหมดเลยทุกอย่างเลยอย่าอย่าอย่า
ต้องทำให้เสร็จ
ถ้าไม่เสร็จแล้วคาใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแกงก็ได้ถวายใหม่ เดี๋ยวอย่ายึกยัก ผมเมื่อกี้หลายรอบแล้ว แบ่งแบ่งกันนะ
เอาอิสระมาเร็วเร็วได้ถึงวัดเลยเลย อิสระนี่เลยสวยดี
ยามาประเทศเลย
อันไหนที่โอเค แฟนผมก็ก็อยากมาแต่พอดีพรุ่งนี้ต้องวันนี้ต้องส่งภาษี นี่ต้องยื่นภาษี ก็เลย
เรียกเจ้าเสาร์อาทิตย์มันก็จะเร่งด่วนเราไป ก็เลยว่าเอาจันทร์กันแล้วกันไม่ว่ากันละสะดวกกันเป็นระยะระยะก็มา เดี๋ยวใครยังไม่มางวดนี้ก็จะมางวดหน้า ก็จะเป็นช่วงๆที่เราต้องทำนะ เพราะคานนี่จะเทพืชเดียวเนี่ยมันจะต่อกันดี ถ้าเกิดไป
คานเสร็จแล้วเดี๋ยวนี้ก็ขึ้นเสา
เดี๋ยวขึ้นเสาเลย ถ้าขยับขย่อนเนี่ยมันจะไม่ต่อเนื่องกันกับเนี้ยกับเพียง อ่าเรื่องกับยะวหารเดี๋ยวลองดูลองดูเอาเยอะ เอาเตรียมมือเด็ด กันไปก่อนลองทำเลย กับปิยังกะโลนี้
ขับเยอะพันโต
อันนี้จะไม่เข้าใจนะเรื่องกัปปิยะพวกพืชพวกอาหารที่เป็นรากเป็นเม็ด
ยาอันนี้ที่ว่าทา ทาที่ว่ายุงกัดที่ว่าอาจารย์บอกว่าแล้วผมมีตัวหนึ่งที่แรงกว่าครับ ครับผม
เป็นด้วยเลย
ใช้ได้ใช้ได้ทาแล้วยุบ
หายเลยเลย
ยุบตัวนี้ใช่ไหม
เปิดมามีสองตัวมี
น้อยลงยุบยุบ
มีตัวเดิมตัวเดิมที่พระอาจารย์บอกว่าใช้แล้วดีแล้วตัวนึงจะแรง
ไม่ต้องไป ไม่ต้องเปิดแผล
ตัวนี้จะแรงกว่า แรงกว่าห้ากรัม งั้นถ้าโดนใหม่ๆใช้ตัวนี้แต่ว่าถ้ายังคันและยังยืดเยื้อแล้วมีเกิดมีแบบมีติดเชื้อด้วยใช้ตัวนี้ครับ
เอาแรงไปเลยไม่ต้อง
เห็นชุดเดียวทาทาหายเลยนะ ยาไม่ดี เขาบอกนักวิชาการเขาบอกว่าถ้ามีตัวนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยป่านั้นสมบูรณ์ สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาอย่างนี้ถ้าป่าเสื่อมโทรมไม่ มันเป็นบอลบอกตรงนี้หลักวิชาการ
เอากลับไปที่บ้านดูว่าสมบูรณ์แล้ว
เอาไปเลี้ยงอีก
เอาเลี้ยงไว้บ้านแล้ว เดี๋ยวจัดแม่บ้านมาจะได้เกาขาจะเกาแข้งเราเอาเดี๋ยวตั้งใจรับพรเนาะเดี๋ยวทำงานทานข้าวกันวันนี้เราก็มาทำบุญ ทั้งทำอาหารหวานข้าวเลี้ยงพระแล้วก็จะสร้างเจดีย์ จะส่งเสริมบารมีตัวเราเองนั่นแหละ บุญกุศลที่เราทำในวันนี้ก็อุทิศให้กับปู่ย่าตายายบิดามารดาครูบิดาอาจารย์ แล้วก็ญาติของเราที่ล่วงลับไปแล้วแต่สมัยไหนก็ไม่รู้ไม่มีโอกาสได้ทำบุญก็อนุโมทนา นึกในใจของเรา ที่เรามาทำบุญในวันนี้ก็ขอให้ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายคือทั้งหลายนี้ไม่มีประมาณ ให้มาอนุโมทนาบุญ ถ้าท่านเหล่านั้นมีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์มีความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งไป อย่าได้
ใช้ได้ใช้ได้
เราจะจัดเป็นสวนเป็นที่นั่งภาวนา บริเวณนี้ มี มีวงกมลรีสอร์ทเขาให้ต้นไม้ เขาเลิกทำรีสอร์ทแล้ว เพราะว่าทำรีสอร์ทแล้วมีร้านอาหารร้านอาหารเนี่ยมันฆ่าปูฆ่าปลาเสร็จแล้วเป็นไข้เป็นโรครักษาไม่หาย ก็เลยแนะนำให้เขาเลิก
มาเดินชมนะครับ วันนี้พวกเราก็ได้มาเทคานนะครับเป็นวันจันทร์ที่ วันจันทร์ที่อะไร
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า ก็มาช่วยกันประมาณร้อยกว่า ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบคนนะ งานนี้ก็เริ่มตั้งแต่ประมาณสัก แปดโมงเช้า ก็เสร็จสักประมาณก่อนเที่ยงก็พอดี ครับ
เหยียบได้เหยียบได้อาจารย์ตบกระโหลก
นอนสักชั่วโมงแล้วก็กลับ
กลับแล้วเหรอ
ยังครับ
เออนั่นอะไรวะ
ไอ้นี่แม่งอะไรอ่ะ ผา
ไม่ใช่กินข้าว เฮ้ยน้องกินข้าวน้อง กินก่อนกินก่อนแล้วก็แปรงฟันอาบน้ำแล้วก็เกลือ ใช่บ้านเนี่ย
ถ่ายคู่กับสวนกุหลาบไหม
ประหยัดไปได้เยอะเลยอะ
ไปแล้วอลิทานมากินอะไรครับลูก ดีใจอลิอ่าวิ่งหนีวิ่งหนีกัน
ห้อยๆนี่อะไรอ่ะ
เนี่ยเหรอสตอครับ
เฮ้ย
ครับเนี่ยสตอ
ไม่ยาว
เดี๋ยวนี่มันเป็นไอ้นั่นก่อนไง
เป็นดอกก่อน
อ่าเป็นดอกก่อนเนี่ยสตอ
เฮ้ยต้นสตอ
เขาทำเองไม่เป็น
แล้วกินสตอเป็นเหรอปลูกปลูกต้น
ไม่ของวันนี้เขาเขาปลูกไป
เราวันอาทิตย์ก็มาเลยเนาะ ป้าก็โทร มาหานายก็โทรมาหาเราวันศุกร์นะ
คือดอกมันจะเล็กๆใช่ไหม
จ้าดอกเล็กสีเอ่อสีแสดนี่แหละเขาเรียกสีแสดเลยแหละ
แล้วที่อะไรเขาบอกเพาะได้พันธุ์สีน้ำเงินอ่ะเราทำได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหม
เอาขาวแก้วเอาขาวแก้วมาย้อมสีอ่ะ
อุ้ยไม่ไม่ออกเป็นสีน้ำเงิน